วันนี้เด็กๆบอกว่าขนมเริ่มหมดแล้วครับ เราเลยต้องออกมาตุนเสบียงให้เด็กๆครับ ไม่ว่าจะเป็นนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตเราต้องซื้อติดบ้านไว้ครับเผื่อเด็กๆหิวจะได้เอามากินได้เลย นมและขนมเราจะซื้อใส่ตู้เย็นไว้ครับ เวลาเด็กๆปิดเทอมอยู่บ้านเนี่ยชอบหิวกันตอนกลางวันครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อให้ใหม่ผลไม้เราก็จะซื้อเป็นแอปเปิลครับซื้อเป็นแพ็คๆใส่ไว้เลยครับเวลาหิวก็เอามาปอกกิน ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งครับเผื่อเด็กๆรอที่บ้านแล้วจะหิว เมนูวันนี้ก็จะเป็นการต้มตือฮวนครับหรือว่าต้มผักกาดดองนั่นเอง การต้มครั้งนี้เนี่ยเน้นเครื่องครับเครื่องแน่นมากหมูสามชั้น หัวใจกระเพาะตับครับมาพบโอ้ยวันนี้ดูเนื้อหมูสามชั้นครับเด้งมากครับหมูสดจริงๆครับกระเพาะเนี่ยซื้อมายกลูกเลย ส่วนตัวผักกาดดองเราซื้อมาแค่หัวเดียวครับเราไม่เน้นผักกาดดองครับเราเน้นเครื่องอย่างอื่น วันนี้เน้นอยากกินกระเพาะเป็นพิเศษครับแต่ถ้าเกิดกระเพาะเราเคี่ยวได้ระยะหนึ่งนั้นจะนุ่มและก็กรอบมากครับ เรามีหมูสามชั้นแล้วยังไม่สะใจครับ เราซื้อหมูสับมาด้วยครับ มาปั้นก้อนลงไป น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กระเทียมทุบครับแล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไปตามด้วยหมูก้อนครับที่เราปั้นก้อนไว้ พอต้มไปได้สักพักหนึ่งน้ำผักกาดดองเริ่มออกเราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้เลยครับช่วงเวลานี้เราก็ปรุงรสตามชอบใจครับแล้วก็ใส่น้ำมะนาวเพิ่มไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวเล็กน้อยเคี่ยวทุกอย่างเริ่มสุกได้ที่แล้วเราก็ลองชิมกระเพาะดูครับกระเพาะไม่เหนียวแต่มีความกรอบแทนนี่แสดงว่าใช้ได้ครับแล้วเราก็ใส่ตับลงไปเป็นอย่างสุดท้ายถ้าเกิดเราใส่ตับลงไปพร้อมกันเลยเนี่ยตับเราจะแข็งได้ครับโดยที่เราไม่ต้องกินเหล้าเลยใส่ตับลงไปเสร็จแล้วน้ำเดือดปิดไฟได้เลยครับตับเราจะนิ่มพอดี
พอเรา อร่อยมาก